ติดตามหนูค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนสุดโต่งไหมคะ
บางเรื่องใช่ค่ะบางเรื่องหรือเปล่าต้องต้องดูว่ากับเรื่องไหนก่อนค่ะพี่แอฟเขามาสุดโต่ง
ในการใช้ชีวิต
ไม่สุดโต่งนะคะ
ไม่นะ
อันนี้ยังไม่สุดนะหนูว่าหลายคนเขาไปสุดกว่าหนูอีกเนาะถ้า
อ๋อ
อืม
มดสมมติอาจสมมติจากการใช้ชีวิตการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหนูใส่ชุดแบบนี้อันนู้นนี่นั่นหนูก็ยังต้องปิดเลยเพราะขนหน้าแข้งหนูยาวมากเลยค่ะเนี่ย
อืม
อืมอืมไปได้กว่านี้อีก
พี่หนุ่มยังไปได้ไกลกว่านี้อีกค่ะอันนี้
โอ้แต่แค่แต่แค่นี้
อันนี้แค่อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ
นี
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งตายนะคะนี่แค่เริ่มต้น
่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแอฟชอบประโยคนี้
เนี่ย
นางชอบอย่างนี้นางชอบอย่างนี้
อ่าได้เลยค่ะพี่แอฟ
นางชอบเชือดเฉือนนางชอบเชือดเฉือนมองที่กล้องนะมองที่กล้องนะแล้วคิดว่ากล้องนี้เป็นใครแล้วพูดเลย
อ่าได้ค่ะอ๋อ
พูดได้เลยเชิญ
มันต้องใช้หลายกล้องนะ อย่าเพิ่งตายนะคะนี่เพิ่งเริ่มต้น
เห็นป่ะ เห็นไหม
ขนลุกเลยค่ะ
อย่าเพิ่งตายนะคะอืม
นี่อยากให้เล่าถึงเรื่องเมื่อก่อนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ลำบากมากๆเลยเหรอคะ?